สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุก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 ให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุดหันษาด้วยกันนะเธอนะสุดหันษา อยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนฝ่าทางตัน
เข้าดีไม่เข้าดี
โทน
หมี
ว้า
ว้าว
ยังไงก็อย่าลืมเชียร์ไอซี่นะงานนี้ไอซี่จะต้องชนะการประกวดให้ได้
แน่ใจแล้วเหรอมีฉันอยู่ทั้งคนทำให้ชนะง่ายๆแน่ถึงจะเป็นเพื่อนกันฉันก็ไม่ยอมหรอกนะ
ฉันเองก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันชิฉันมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ชนะแน่นอนฟันธง
ใจเย็นๆก่อนทั้งคู่หงุดหงิดเดี๋ยวไม่สวยนะ
ไม่สวยเหรอโอเคโอเคไอซี่จะต้องใจเย็นๆไอซี่จะต้องไม่หงุดหงิด
เออไอซี่เป็นอะไรหรือเปล่าสีหน้าไม่ดีเลยอ่ะ
เปล่าสบายดี
แน่ใจนะ งั้นวันนี้ยังไงสู้เต็มที่นะโทนจะเป็นกำลังใจให้
นึกไงอ่ะวันนี้ชวนออกมาลาดตระเวนกลางดึกเนี่ยอ๋อนั่นนะพิมพ์นี่ สวัสดีครับนะพิมพ์
ตกใจหมดนึกว่าใคร
วันนี้ทำไมกลับบ้านดึกจังเลยคะเนี่ย
ไม่รู้จะรีบกลับมาทำไมกลับมาก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวอีกปิงก็ไปเข้าค่ายส่วนเมธีก็ไปสัมมนาต่างจังหวัด
แล้วพี่ไอซี่ล่ะครับไม่ได้อยู่บ้านเหรอครับ
รายนั้นน่ะเห็นว่าจะไปประกวดอะไรก็ไม่รู้นี่ถ้าโมอยู่ก็คงจะดีอย่างน้อยจะได้มีคนอยู่เป็นเพื่อนบ้าง
ถ้านับพิมพ์เหงาให้พวกเราอยู่เป็นเพื่อนได้นะครับ
ขอบใจจ้า แต่สุขกับจอยไปลาดตระเวนเถอะน้าอยู่ได้
ถ้านับพิมพ์ว่าอย่างนั้นน่ะงั้นพวกผมขอตัวก่อนนะครับ จอยรู้ใช่ไหมว่าพี่ไอซี่ไปไหนอ่ะ
จอยว่าต้องไปผับของอิทธิพลแน่ๆเมื่อไม่กี่วันก่อนเห็นพี่ไอซี่คุยอะไรบางอย่างอยู่กับอิทธิพลน่ะ ว่าไงบุมบุม
บุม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 
มินิแฮปปี้มิเตอร์ร้องน่ะ
หรือว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับพี่ไอซี่ เฮ้ย
ย่อย่อ
มันจริงๆเลยตัว
เต็มที่เลย
ชอบจังบรรยากาศ
เป็นยังไงบ้างไอซี่ไหวหรือเปล่าอะ
โอเคสบายมาก
สบายอะไรตัวร้อนอย่างกับไฟทนว่าหยุดประกวดเถอะ
ไม่มีทาง
แต่ว่า
ขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้งสองคนสุดท้ายขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับคุณแม่เปิ้ลและคุณไอซี่สาวน้อยมหัศจรรย์ของเราทั้งสองเชิญเลยครับ
ไอซี่ไปก่อนนะ
การประกวด Party Girl ในคืนนี้เราจะประชันความฉลาดกันด้วยเราจะเก็บคะแนนจากการตอบคำถามใครตอบได้โดดเด่นโดนใจกรรมการและผู้ชมรับไปเลยสามคะแนนคุณคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเป็น Party Girl คืออะไรครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสิ่งสำคัญสำหรับ Party Girl ก็คือการดื่มให้มันเมาให้รั่วไม่เมาไม่รั่วไม่กลับบ้าน
โอ้โหตอบดีตอบดี
ถือเป็นคำตอบที่โดนๆสุดๆไม่รั่วไม่มั่วไม่กลับบ้านคำถามสำหรับคุณไอซี่คำถามเหมือนกันนะครับคุณคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเป็น Party Girl นั้นคืออะไรครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะการเป็น Party Girl ก็คือการเที่ยวกิน <coughs> กินดื่ม <coughs> อย่างมีสติค่ะ
ถือเป็นคำตอบที่สวยมากเลยนะครับนางเอกนางเอกสุดๆ
ตอบได้ดีตอบได้ดี
จุกจิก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 
มาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะครับในรอบนี้เรามีกติกาการตัดสินเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆครับเซอร์ไพรส์เนื่องจาก Party Girl ต้องเป็นสาวที่ดื่มเก่งดังนั้นยกสุดท้ายจะตัดสินโดยการดื่มครับ
หมดนี่เลยเหรอ
ใครดื่มหมดก่อนก็จะถือว่าเป็นสาวสวยคอแข็งสมกับตำแหน่งประจำในคืนนี้
ดื่มเลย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  ดื่มดื่มเลย
เราจะเข้าไปยังไงดีล่ะเนี่ย
คิดออกแล้ว
อืมเอ๊ะนั่นไงพี่ไอซี่ อย่านะ
ทำอะไรนะสุก
กินไม่ได้นะครับ
เอามานะพี่จะกิน
อืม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 
พี่พล
เฮ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ยใครให้พวกมันเข้ามาจากการเคลียร์พื้นที่หน่อยเอาพวกมันไปเก็บที่
ไม่เอาไม่ไปนี่แน่
เฮ้ยใจเย็นก่อนพี่โทน
ไอ้นี่เมาแล้วเฮี้ยนน่ากลัวมากเลยลูกพี่
ไม่เอาไม่ไป นี่แน่นี่แน่
เริ่มสนุกแล้วสิ ฮะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ เจ้านาย โอ้ยเหมือน
นั่นมันโมโหนี่
เอ๊ะไหวไหมเนี่ยงั้นนั่งพักให้สั่งก่อนก็แล้วกันนะ
สุขว่านะถ้าเราให้สั่งก่อนนะมันจะสายเกินไปแล้วสิครับดูนั่นสิ
เห็นเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตัวหนักเป็นบ้าเลย
ก็ต้องหนักสิเพราะโทนมีไอซี่อยู่ในใจด้วยดังก่อน
เลี่ยน
ไม่น่าจะมีใครตามมาแล้วล่ะครับ
นั่นสิ บึ้ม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 
เดี๋ยวบูมบูมจะไปเรียกลุงพรมาให้ค่ะ
ดูสิเมาไม่รู้เรื่องทำอะไรไม่รู้จักคิดกินไปได้ยังไงตั้งเยอะ
ไอซี่ก็ไม่คิดเหมือนกันนั่นแหละตอนแรกก็จะกิน
นั่นแหละแต่ไอซี่ก็ยังไม่ได้กินไงดูสิพอเมาแล้วก็ไปมีเรื่องชกต่อยอีกพอพูดแล้วก็หลับซะงั้นเฮ้ย
พี่ไอซี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อืมนั่นสิก็รู้สึกเหมือนกันว่าช่วงนี้ร่างกายตัวเองผิดปกติ
ยังไงครับพี่ไอซี่จะได้ให้จอยช่วยดูให้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
คัดจมูกปวดจมูกน้ำมูกข้นปวดกระบอกตาปวดแก้ม การรับกลิ่นลดลงแล้วก็มีไข้ด้วย
แล้วน้ำมูกกับเสมหะเป็นสีเหลืองอมเขียวหรือเปล่าคะ
เฮ้ใช่เลยทำไมเหรอจอย
ถ้าเป็นสีเหลืองอมเขียวและมีอาการคัดจมูกปวดจมูกปวดกระบอกตาปวดแก้มแล้วก็มีไข้ก็เป็นไปได้ว่าพี่ไอซี่เป็นโรคไซนัสอักเสบค่ะ
ไซนัส
ไซรับเหรออยากกินอยากกิน
ไซนัสคือโพรงอากาศในกะโหลกเรียกว่าโพรงไซนัส โดยหน้าที่ของไซนัสมีส่วนทำให้กะโหลกศีรษะเบาขึ้นเวลาพูดมีเสียงก้องกังวานขึ้นเพราะโพรงอากาศและเยื่อบุของไซนัสและจมูกจะผลิตน้ำมูกเมือกใสเพื่อดักจับฝุ่นละอองสิ่งแปลกปลอมต่างๆสร้างภูมิคุ้มกันให้กับโพรงจมูก
แล้วทำไมจู่ๆพี่ถึงเป็นได้ละจอย
ไซนัสอักเสบจะเกิดขึ้นเมื่อจมูกติดเชื้อมีการอักเสบอาจเพราะเป็นหวัดหรือภูมิแพ้มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในจมูกหรือมีฟันกรามบนผุถึงโพรงรากฟัน การเป็นภูมิแพ้เรื้อรังหรืออุบัติเหตุที่กระดูกบนใบหน้าจึงทำให้ท่อที่ติดต่อระหว่างโพรงไซนัสและจมูกเกิดการบวมตีบตันจนมีน้ำเมือกคั่งค้างอยู่ทำให้เชื้อโรคเข้าไปเจริญเติบโตและกลายเป็นไซนัสอักเสบ
โอ้แหละดูสยองมากเลย
ในนี้ยังบอกอีกว่าไซนัสมีสองประเภทคือไซนัสอักเสบเฉียบพลันมีอาการไม่เกินสี่สัปดาห์อาการจะเหมือนไข้หวัดคัดจมูกมีเสมหะเหลืองอมเขียวการรับกลิ่นลดลงปวดจมูกและกระบอกตาหรือแก้ม อาจปวดฟันหรือโหนกแก้ม โอกาสติดเชื้อสูงควรรักษาก่อนจะลุกลามเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรัง
ไซนัสอักเสบเรื้อรังเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งจะมีอาการนานกว่า สิบสอง สัปดาห์มีอาการปวดตื้อๆมึนงงร่วมกับคัดจมูกเสมหะเหนียวประสิทธิภาพการดมกลิ่นลดลงและลมหายใจก็มีกลิ่นเหม็นอีกด้วย
เฮ้ยถ้าคนสวยอย่างเราต้องมาเป็นโรคน่าเกลียดอย่างนี้อนาคตในวงการคงดับวูบ ไอซี่เป็นไซนัสเรื้อรังลมหายใจเหม็นสะเทือนวงการโอ้ยไม่นะ
จอยว่าพี่ไอซี่ไปหาหมอเถอะนะคะ เป็นวิธีที่ดีที่สุด คุณหมอจะได้อธิบายวิธีรักษาที่ถูกต้อง เพราะมีวิธีการล้างจมูกด้วยตัวเอง ที่คุณหมอจะต้องสอนด้วย
ขอบใจมากนะ พี่ไปแน่ แต่วันนี้คงไม่ทันแล้ว วันนี้กลับบ้านก่อนดีกว่า เพราะดูจากสภาพโทนแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์ อืม ขอบใจนะโทนที่มาช่วย
ไม่น่าเชื่อว่าพิษของสุราจะน่ากลัวขนาดเนี้ยจากคนที่เรียบร้อยอย่างพี่โทนน่ะยังกล้าชกต่อยขึ้นมาโชคดีเนอะที่พวกเราช่วยพี่โทนออกมาได้
บุ้ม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 
ฮะ เอ๊ะจอยเป็นอะไรอีกอะสีหน้าไม่ดีเลย
ก็จอยเห็นคนที่เหมือนโมโหอยู่ในผับของอิทธิพลนะสิ
คิดมากไปหรือเปล่าจอยในนั้นนะมืดก็มืดสุขว่าจอยนะคงจะตาฝาดมากกว่า
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮะไม่นะ
โอ้ยอ๋อโอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะน่า
ฝากไว้ก่อนเถอะ
พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ สุราทุตตัง อปายมุขขัง การเป็นนักดื่มสุราเป็นทางแห่งความเสื่อม และยังทำให้เกิดเรื่องร้ายๆตามมา สวัสดีค่ะ
อ่ะไม่ต้องตามอ่ะไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเองอ่ะไม่ต้องตามอ่ะไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย